ดีครับเราให้ดูพลอยไพลินชุดนะครับ เราจะจัดเป็นชุดๆให้ท่านดู เพราะว่าดูเป็นกองแล้วมันไซส์เล็กไซส์ใหญ่ท่านก็งง ท่านก็คิดไม่ออก ว่าจะไปทำอะไร จะจัดเป็นชุดๆให้ท่านแล้วท่านก็จะคิดได้ว่า น่าเอาไปทำจี้ทำต่างหูทำแหวน ทำเครื่องประดับ ตามที่ท่านจินตนาการนะครับ จะออกแบบแบบไหนก็ตาม สะดวกสบาย ตามใจ นะครับ เป็นพลอยไพลินที่สวยงามดูผิว อันนี้ไม่มืดเข้าตัวเรือนก็จะสวย ตอนนี้พลอยเรา เครื่องประดับเราใช้ด้านหน้าด้านหลังก็ได้ครับได้สองหน้าหน้านูนก็ได้หน้าแบนก็ได้ครับ สนใจก็โทร087-1505601ร้านเจ เจมส์ จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ